สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ช่วงเนี้ยกล้วยก็หายหน้าหายตาไปตั้ง 3-4 วันไม่ได้ทำคลิปยาวให้ทุกๆคนได้ชมเลย ถึงกล้วยกันบ้างไหมเอ่ยดีช่วงเนี้ยกล้วยยุ่งๆค่ะ
พอ
แล้วก็ขี้เกียจด้วยก็พูดตามตรงกันเนาะ <laughs> ขี้เกียจไม่ขี้เกียจก็ดูจากเสื้อผ้าสิคะกองโตมโหฬารซะขนาดนี้ซักกี่รอบถึงจะเสร็จละเนี่ยก็ต้องทยอยทยอยซักกันไปละค่ะ ก่อนอื่นกล้วยก็จะแยกผ้าขาวออกมาก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะซักผ้าสีที่มันสกปรกสกปรกก่อน สภาพวันนี้นี่มันอีเพิงอีแจ๋วชัดๆคลิปที่แล้วเนี่ยฉันยังสวยน่ารักอยู่เลยไหนวันนี้มาสภาพนี้ได้นะก็อย่างเงี้ยแหละเนาะชีวิตแม่บ้านถ้าไม่ได้ออกไปไหน สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละจ้าหลังจากที่ออกไปลันลาลันลาตั้งหลายวัน วันนี้กล้วยก็เลยจะมาทำหน้าที่แม่บ้านอย่างเต็มที่เลยค่ะ นอกจากที่จะต้องซักผ้ากองโตมโหฬารแล้วกล้วยก็จะต้องมาทำความสะอาดบ้าน ดูดฝุ่นถูบ้าน แล้วก็จัดของให้เข้าที่เข้าทางด้วยล่ะค่ะ ทุกคนอาจจะมองด้วยตาเปล่าในวิดีโอบ้านกล้วยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรกเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วนะรกนะคะ ฝุ่นเยอะมากๆ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้กล้วยก็จะไม่ได้ทำความสะอาดบ้านบ่อยเท่าช่วงหน้าร้อนนะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยฝุ่นจะไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลย อากาศเนี่ยก็จะหนาวมากๆ แล้วอุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆ จนไปถึงติดลบเลยค่ะ แล้วตอนนี้หิมะก็ตกแล้วนะคะ แต่ว่าจะตกที่บนภูเขาแล้วก็ตีนภูเขาก่อนค่ะ หมู่บ้านชนบทที่อยู่บนเขาตอนนี้ก็ขาวโพลนไปตามๆกันเลย ซึ่งปีนี้หิมะจะมาไวกว่าปกติค่ะ ปกติก็จะมาช่วงปลายธันวานะ แต่ดูปีนี้สิคะมาแล้ว อากาศก่อนหน้านี้ก็กำลังดีไม่หนาวไม่ร้อนกล้วยเนี่ยชอบอากาศตอนนั้นมากเลยค่ะ ไม่อยากให้หนาวเลยพอหนาวแบบนี้มันก็หนาวมากๆ ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ นอนทั้งวัน ตอนนี้กล้วยก็กำลังทำความสะอาดโต๊ะคอมพิวเตอร์แล้วก็โต๊ะทำงานของกล้วยอยู่ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนจะเห็นฉากสีขาวที่อยู่ด้านหลังติดกำแพงใช่ไหมล่ะคะกล้วยทำขึ้นมาเองละค่ะกล้วยทำเพื่อเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้าที่กล้วยขายอยู่กล้วยขายสินค้านำเข้าจากตุรกีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชากาแฟเป็นสินค้า signature ของที่นี่ว่าแล้วก็มาชั่งน้ำหนักดูสักหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำหนักเหมือนจะลดนะพอตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนตัวมันจะเบาๆลงยังไงก็ไม่รู้ว่านั่นไงว่าแล้วไม่มีผิดน้ำหนักลดไปตั้ง1 โล 2 ขีดแน่โอ้โหน้ำหนักลงแบบนี้ก็ต้องเดินแบบโชว์ท่านผู้ชมสักหน่อยนะคะตั้งสตินิดนึงนะจ๊ะที่มันลงหนักก็เพราะว่าเธอเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งดีใจไปฉันละปวดหัวกับเธอจริงๆอย่าบานาน่าไปไปไปทำความสะอาดบ้านต่อดูดฝุ่นเข้าไปดูดให้มันเกลี้ยงๆบ้านเลยทำงานบ้านมันก็เหมือนออกกำลังกายนั่นแหละเธอจะได้ผอมๆนะบานาน่าเดี๋ยวพอตอนเย็นเธอก็ค่อยไปทำกับข้าวแล้วก็กินเข้าไปเยอะๆจะได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกไง ถ้าเธอคิดว่าเธอผอมลงแล้วนะเฮ้ยความคิดดีนะเดี๋ยวพอตอนเย็นนะฉันจะไปทำกับข้าวกินให้เยอะๆเลย <laughs> แล้วก็อย่าทำให้แต่ตัวเองกินล่ะทำให้สามีกินด้วยนะเขายิ่งตัวเล็กๆผอมๆอยู่ก็แน่นอนนะสิฉันก็ต้องทำอาหารให้สามีของฉันกินทุกวันอยู่แล้วนั่นน่ะมันตัวเงินตัวทองตัวหาเงินเข้าบ้านเลยนะฉันก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอยู่แล้วละจ้าพอดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องถูบ้านสิคะที่เห็นกล้วยถูๆอยู่เนี่ยก็จะเป็นโถงทางเดินนะ แล้วก็มาถูต่อที่ห้องรับแขกห้องดูทีวี แล้วก็ห้องครัวเป็นลำดับสุดท้ายกล้วยจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่ห้องนอนนะคะเพราะเกี่ยวเนื่องในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ช่วงทำอาหารเย็นเลยก็แล้วกันกล้วยก็จะเริ่มจากการหุงข้าวก่อนนะ วันนี้กล้วยก็จะทำอาหารประเภทผัดค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยกล้วยก็จะทำซุปแมจิเม็กให้อาริฟก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วกล้วยก็เลยจะต้องทำซุปร้อนๆให้อาริฟทานทุกวันเลยค่ะ แต่ปกติเลยเนี่ยคนตุรกีเขาก็จะทานซุป ร้อนๆก่อนทานอาหาร ทุกฤดูตลอดทั้งปีเป็นเรื่องปกติเลยค่ะแต่บ้านของกล้วยกับอาริฟไม่เป็นไรนะคะ ในช่วงฤดูร้อนไม่ต้องทานซุปทุกวันก็ได้ แต่ว่าช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็จะทานบ่อยหน่อยค่ะ
แต่
ในขณะที่ต้มซุปอยู่นั้นกล้วยก็จะมาทำเมนูไก่ผัดมันฝรั่งให้อาริฟค่ะ เมนูเนี้ยแม่ย่าจะชอบทำให้พวกเรากินเป็นประจำ วันนี้กล้วยก็เลยจะมาแกะสูตรแม่ย่าแล้วก็มาลองทำให้อาริฟกินเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆง่ายๆเลยนะคะแค่ผัดทุกอย่างให้สุกแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยผงปรุงรสตุรกีแล้วก็พริกแดงแต่งสีพอผัดจนสุกแล้วก็จะต้องเอาไปอบอีกครั้งค่ะ แต่กล้วยขี้เกียจเอาไปอบในเตาอบกล้วยก็เลยจะเอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันแทนค่ะ มันก็อบได้เหมือนกันนะ พอดีว่าน้องอุ้มเพื่อนสะใภ้ตุรกีที่อยู่เมืองเดียวกันกับกล้วย น้องเอามะเขือที่ปลูกเองมาฝากกล้วยด้วยค่ะ วันนี้กล้วยก็เลยคิดว่าจะทำเมนูผัดพริกแกงไก่ค่ะ ซุปแมจิเม็กที่ต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะต้องนำเครื่องปั่นมาปั่นซุปให้ละเอียด แค่นี้ซุปก็เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ แล้วก็มาเริ่มผัดพริกแกงกันเลย ขั้นตอนแรกก็จะต้องเอาพริกแกงมาผัดกับน้ำมันก่อน แล้วก็นำชิ้นไก่ใส่ลงไปผัดต่อจนสุก พอไก่สุกแล้วก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทย แล้วก็จึงนำผักที่เตรียมไว้ลงไปผัดต่อจนสุกเลยค่ะ แค่นี้ผัดพริกแกงแสนอร่อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พอกล้วยทำกับข้าวเสร็จเท่านั้นแหละ อาริฟก็กลับบ้านมาพอดี พร้อมซื้อขนมปังมาด้วย เอาอาริฟทักทายท่านผู้ชมหน่อยจ้า สวัสดีครับ โอเค ไปอาบน้ำเตรียมตัวมาทานอาหารได้ ระหว่างที่อาริฟไปอาบน้ำอยู่นั้นกล้วยก็มาเตรียมจัดโต๊ะรออาริฟเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผัดไก่2แบบ2สไตล์ ไทยแลนด์กับตุรกี ดูดีๆ สีสันหน้าตาก็คล้ายกันอยู่นะ แล้วก็มีซุปแมจิเม็กด้วย น่ากินไหมคะ นั่นไงอาริฟพออาบน้ำเสร็จก็มาเล่นเกมเลยนะ จะต้องให้พี่กล้วยมาตามตลอดเลย ไปไปไปอาริฟไปกินข้าวไปไปไปเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเล่นเกมต่อก็ได้ทำตัวเป็นเด็กไปได้นะอาริฟไปเลยไปเลย วิ่งไปในครัวเลยนะ กับข้าวกับปลาก็เตรียมไว้ให้หมดแล้ว เหลือแค่ไปกินแค่นั้นเอง เอานั่งลงไปเลยครับอาริฟแล้วก็รีบกินให้อิ่มเลยนะเฮ้ยฉันเป็นแม่หรือเป็นเมียหรือเป็นพี่สาวกันแน่ละเนี่ยก็น่าจะเป็นทั้ง3อย่างเลยนะ ดูทรงแล้วอาริฟเขาก็จะเริ่มกินซุปก่อนนะคะ ก่อนจะกินซุปก็จะต้องบีบเลมอนลงไปด้วยกล้วยไม่ได้ทำซุปแมจิเม็กให้อาริฟกินมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่พอกินเข้าไปแล้วอาริฟก็บอกว่าอร่อยเหมือนเดิมเลย ขอสารภาพตามตรงนะคะ ว่ากล้วยเนี่ยทำซุปแมจิเม็กเป็นแค่เมนูเดียวเท่านั้นค่ะ ซุปอย่างอื่นเนี่ยทำไม่เป็นเลยก็เพราะว่าอาริฟเขาชอบกินแค่ซุปนี้ซุปเดียวยังไงล่ะคะกล้วยเนี่ยก็เลยสบายเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวอาริฟจะมาชิมไก่ผัดที่กล้วยทำครั้งแรกเลียนแบบแม่ย่าดูค่ะดูค่ะดูสีหน้าคนกินดูสิคะว่าเขากลัวอาหารที่กล้วยทำมาขนาดไหน แต่พอกินเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่าโอเคโอเค กินได้กินได้ก็ไม่ได้อร่อยจนว้าวเหมือนที่แม่ย่าทำก็คืออยู่ในระดับกลางๆก็ถือว่าโอเคละค่ะกับการทำครั้งแรกของกล้วยอาริฟเขากลัวมากเลยนะคะ ว่ากล้วยเนี่ยจะทำไม่อร่อยแล้วเขาก็จะกินไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นน่ะกล้วยก็จะโกรธเขาค่ะ แต่ก็ถือว่าโชคดีไปที่กล้วยทำแล้วกินได้ ถึงจะไม่ได้อร่อยแล้วก็ว้าวเหมือนที่แม่ย่าทำก็โอเคนะ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็จะต้องกินผลไม้ล้างปากด้วยสิคะ นี่ก็คือสตรอเบอรี่ที่กล้วยซื้อมาจากการไปจ่ายตลาดครั้งล่าสุดจำได้ไหมอร่อยกรอบหวานฉ่ำกำลังดีเลยค่ะ ไม่ได้สุกมากจนเกินไปกล้วยชอบประมาณนี้เลยสตรอเบอรี่ไม่พอนะคะ ตบท้ายด้วยกล้วยลูกใหญ่ๆหวานๆคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยกับอาริฟด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ